ฮ้อนบักหญ้าค่ะ เม็ดหญ้าเยอะ เม็ดหญ้าผสมอยู่น้ำข้าวนะคะดำๆเม็ดดำอันนี้หญ้าลอดลงไปข้างล่างค่ะ ดำปื้อๆ ถ้าเม็ดน้อยมันก็รอดค่ะ มันก็จะรอดลงไปข้างล่าง ถ้าเม็ดใหญ่มันบ่รอดเราก็ค่อยเก็บเอา มันก็เกิดจะบ่เยอะ ขัดออก ถ้าเม็ดใหญ่มันก็มันก็จะบ่รอดนะคะ ถ้าเม็ดน้อยมันก็จะรอด หมดแล้วค่ะหมดแล้ว นี่ค่ะ ดำปื้อๆคือเม็ด เม็ดหญ้า เยอะ เยอะค่ะเยอะ เม็ดน้อยเล็กๆเยอะ ได้จะไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างค่ะ เอาตัวอย่างนำก็ได้เด้อค่ะเด้อ มุ้งเขียวเนี่ยค่ะไปเย็บเย็บใส่ขอบกระด้งขอบกระด้งเก่า ที่มัน ห่างแล้วล่ะเอามาเย็บเอามาใส่ประโยชน์ ของที่มันห่างแล้ว ซึ่งมันขาดแล้วนะคะมันขาดแล้วมันจะเป็นกระด้ง ขอบขอบมันเนี่ยยังดียังบ่ทันหัก เอาก็มาเย็บนะคะมาเย็บ มันลวดลงข้างล่าง นะคะ มาเคลียร์หา ถ้าเม็ดใหญ่มันจะบ่ลงมันบ่ลงเม็ดใหญ่ มันมันมันบ่รอด มันใหญ่ ถ้าเม็ดน้อยมันจะรอดลงไปเบิดเลยล่ะ ถ้ามันบ่รอดมันจะเฮาก็ถ้าเม็ดน้อยๆเฮาก็เฮ็ดมันลงใต้ มันก็บี้บี้หัวมันลงไปเลย มันก็จะรอด รอดผ่ามุ้งเขียวๆเฮาเนี่ย ถ้าเม็ดน้อยๆจังซี้ มันก็จะลง ถ้าเม็ดใหญ่มันจะบ่ลงค่ะ เราก็จะเก็บมันออก คันเราบ่เตรียมไว้ก็ ยามเรามานึ่งหรือมาหุง ซี้ มันก็บ่สะอาดนะคะ บัดเราสิเป็นมาไปหยังไปเราก็ล้างล้าง พวก เป็นหัวแกบหัวหยังมันก็จะลอยลอยน้ำขึ้นแต่เพิ่นนี่เพิ่นบ่ลอยเด้อนะคะ เม็ดหญ้านี่เพิ่นบ่ลอย เพิ่นก็อยู่ผสมอยู่หั่นล่ะจนนึ่งขึ้นมาสุกมาก็ดำปื้อๆอยู่นำข้าว แต่มันก็ผสมอยู่ในหั่นล่ะ มันก็บ่น่ากินนะคะ เทื่อสิกินได้โอ้ยนั่งเก็บ เทิงกินเทิงเก็บแต่ละคำแต่ละคำอันนี้ก็กากข้าว เวลาเขาสีเขาบ่นั่น เขาก็เก็บออกได้นะคะ แต่ยายน้องก็มาสาธิตเฮ็ดให้เบิ่งว่า มันสิเป็นตาเฮ็ดบ่กัน หาผู้ใดเพิ่นมีของเศษของเหลือที่พอเป็นตาเฮ็ดใช้นะคะเด้อ เอามาเฮ็ดใช้เฮ็ดสอยนะคะ ยายน้องก็เฮ็ดเฮ็ดเองค่ะคิดไปคิดเฮ็ดเอง ก็ ก็ ก็บ่ทันไปเห็นเพิ่นขายนำตลาดดอกเฮ็ดเองเฮ็ดแล้วแล้วแต่ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดขายนำตลาด แต่ว่ามัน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 สิน้อยๆสิขนาดนี้ล่ะส่ำปาก ส่ำปากถังถังสีเรานี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดอะ แล้วเพิ่นก็จะใส่ขอบสีสูงๆจักหน่อย มันสิเป็นคือเขิงน้อย เพิ่นใส่มุ้งอันนี้ก็เฮ็ด แต่มัน มันมันเราบ่สามารถที่สิเกลี่ยได้ ได้เยอะ เพราะถ้ามันแคบมันเราก็ก็แคบๆเราก็เกลี่ยได้แค่นี้ ไปเห็นอยู่ค่ะเพิ่นแต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นขายจักบาท ว่าเพิ่นขายถูกขายแพงส่ำใด ถ้าเม็ดใหญ่จั่งซี้มันก็บ่มันก็บ่รอดเนาะค่ะมันบ่รอดมือ มันจะรอดพวกเม็ดน้อยน้อยเนี่ยเบิดแล้วค่ะ ถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็คราวเดียวมันก็ไอ้นั่งเก็บมันก็โดนนะคะ คันเราเฮ็ดจั่งซี้ก็คราวเดียวมันก็ลง เราก็กวาดหา หาอีกจักรอบสองรอบนะคะ เพราะบางครั้งเราก็บ่ได้เบิ่งเราก็บ่ได้เห็นเบิดเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมาเห็นทีหลัง จั่งซี้ มาเห็นทีหลัง จะเฮ็ดให้ข้าวเราสะอาดขึ้น สะอาดบ่มีเม็ดหญ้านะคะ โอ้ย คนซุมื้อนี้เพิ่นใช้รถเกี่ยวข้าวค่ะ อันที่มันมีนี่บ่แม่นบ่แม่นข้าวยายน้องดอกค่ะข้าวเพิ่นมาเปลี่ยนเพิ่นมาแลกเปลี่ยน เพิ่นมาแลกเปลี่ยนเพิ่นแลกเปลี่ยนเพิ่นเอาไปเป็นพันธุ์ก็เห็นข้าว เพิ่นอยากได้ข้าวยายน้องไปเป็นพันธุ์เพิ่นเอาข้าวเพิ่นมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนแล้วมาสีมันก็มีตั้งแต่หมากหญ้า ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดได้ของเพิ่นเพิ่นก็มีแต่บักหญ้าอยู่แล้ว เพิ่นใช้รถเกี่ยวเนาะ ใช้รถเกี่ยวข้าวแต่ของยายน้องยายน้องใช้ ใช้แรงคนค่ะ บ่ได้ใช้แรงรถ ใช้แรงคนเกี่ยวก็เลยบ่มีบ่มีหญ้า ข้าวยายน้องนี่สีออกมาสะอาดเลย จะบ่ได้มาลำบากจั่งซี้ สะอาดแล้ว เพิ่นมันมีเศษนี่ นะคะสะอาดแล้วนะคะ อันนี้ต้องก็หลายมือหลายเว้นแล้วก็สุดแล้วก็คลิปนี้ก็ยายน้องก็ขอลง แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ